กรณีประธานสภาเนี่ยกักกักอะไรกันอยู่ครับ
ยังเชื่อว่าสองพรรคคุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่อง
แล้วเมื่อประชาชนเลือกคุณมาไม่ได้ให้คุณมาทะเลาะกันเรื่อง
ใช่
ตำแหน่งประธานสภา
นั่นน่ะสิครับ
ผมผมไม่เชื่อนะครับว่าอยู่ดีๆจะมาหัก
อืม อืม
ข้อตกลง
อืม
มันไม่ใช่แบบเด็กเล่นขายของนะครับ
อืม
แต่ทำไมเราต้องมานั่งคิดกันอีกว่าใครจะเป็นผู้นำรัฐบาลใครจะเป็นประธาน
ใช่ใช่ ถ้าไปต่างประเทศผลเลือกตั้งออกมาอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ถามแล้วใครจะเป็น
จบแล้วครับ
คิดได้แต่ประเทศไทยมันเป็น อะไรเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้
นี่นี่นี่คือปัญหา
คือเรื่องในอนาคตมัน
นี่คือ
คุณหมอชลน่านบอกชัดเจนเรื่องเปลี่ยนขั้วไม่เปลี่ยนขั้วนะครับท่านท่านพูดเลยบอกว่า
ครับ ครับ
พรรคก้าวไกลไปไหน
อืม
ผมไปด้วย
สมมติพรรคเพื่อไทยไปชวนอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อครับ
ร่วมแล้วก็ยังบอกพรรคเป็นธรรมยังอยู่นะจะอยู่ไหม
อ๋อไม่อยู่แล้วครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ชัดเจนเลยครับครับไม่
ฉากทัศน์อีกฉากทัศน์หนึ่งคือโหวตไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงปีหน้าไปเลย
โอเค
อ๋อ
ให้สวหมดสภาพไปก่อน
หมด
โอเค